สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Free Fire ในโหมด สี่ สี่ นะครับ ก็ไม่ได้ยินเสียงกันนานเลยนะครับเพราะว่า ทำแต่ไฮไลท์นะครับ ก็จะไม่ได้ยินเสียงกันนะครับ ได้ยินเสียงแต่เพลงตื่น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 ไม่ใช่ละ โอเค ก่อนอื่นเราซื้อ M เป็น M ห้าร้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็แรงโกสามแล้วนะครับ แล้ว สี่ สี่ ผมก็เพิ่งโกหนึ่งนะครับ สองดาว ใช่ ครับแป๊บแป๊บใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ฮึบ อะไรแป๊บนึงแป๊บนึง อุ้ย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 เจ็บจัดเจ็บหนักเจ็บหนักเฮ้ยเจ็บอยู่นะเฮ้ยทำไมมันเก่งจังวะหนีก่อนหนีก่อน ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นอุ้ย เอาอีกแล้วเพื่อนตาย เพื่อนล้ม เพื่อนล้ม เพื่อนล้มต้องเป็นหน้าที่เราใช่ไหมที่เราต้องต้องไปช่วยเพื่อนเนี่ย มีหลังมีหน้าโอ้โห นี่สับประโขบเลยสับประโขบเลย กดตัวเลยนะกดตัวเลยนะจังหวะนี้ ไปไหนแล้ววะเฮ้ยอย่าพึ่งใจเย็น แป๊บหนึ่ง โอ้โหตายเลยนะผู้ชม มันอยู่ไหนอะ อ๋อตัวนี้เปล่า อืมไม่ต้องปั๊มยาหรอก อืออืออือนี่ ซ้ำก่อนเลยนะ โอเคขอปั๊มยาแป๊บนึง ตัวนี้ครับ โคตรเกรงเลยครับจังหวะนี้ เกรงจัด โอเคครับ มันอยู่ไหนอีกตัวหนึ่งวะ อยู่ไหน อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ ผมอาจจะไม่ผมอาจจะเขาอะไรเงียบๆหน่อยเพราะว่าตอนนี้มันตึง มันตึงสำหรับผมมาแรงโกอ่ะ ผมไก่ เดี๋ยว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 เมื่อกี้เห็นคนหนึ่งมันอยู่ตรงนั้นอาจจะไม่กล้าไปชาร์จเลย อ่ะล่วงแล้วเอาไป ตุ๋ยสายตุ๋ยผมอะสายตุ๋ยสายตุ๋ยไปแล้ว อะไรออกมาออกมาอยู่ไหน ออกมาได้มันก็ต้องออกมาดิ เดี๋ยวอยู่ไหนวะ นี่ไง อุ้ยเจ็บนะ อุ้ย โอ้โห คิดว่ามันจะตายแล้วนะอืมทอมสันละกัน แต่ตรงนี้ก็ต้องยิงระยะไกลนะครับแต่ผมรู้สึกว่าทอมสันระยะไกลก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะครับ โอเค ทำทำทำ ทำทำทำ ทำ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 อะไรวะเนี่ย โอเคครับได้ไป มาแล้ว โอ้โห แล้ว ต้องสายตาต้องเห็นนะให้เพื่อนไปก่อน เป็นไง เพื่อนยิงเราก็ยิงนี่เพื่อนยิงเราก็ยิงเพื่อนยิงเราก็ยิง อย่าให้มันถึงเราอุ้ยเอาเพื่อนตั้งไอ้วอลเอาไปบัง เพื่อนอย่าเป็นอาบังดิอุ้ยอุ้ยโอ้โหสองด้านโอ้โหตรงนี้ด้วยนี่หว่าเพื่อนข้างล่าง โอ้เพื่อนเอาเพื่อนเอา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  ครับโอ้ย เดี๋ยวอีกสองคนไปไหนอะ สองคนมาแล้ว หรือเปล่า โอ้โหอีกสองคนอยู่ตรงนี้อยู่เลยเอออีกคนหนึ่งใช้ Desert นะครับ ยังไงครับ อีกคนหนึ่งใช้ เอ็ม พี ไฟว์ ต้องมาดูกันนะครับว่าเขาจะทำอะไรกัน เฮ้ยเหมือนเขาเห็นศัตรูแล้วนะครับจังหวะนี้ จังหวะนี้เขาไม่เห็นศัตรูนะครับนี่ยิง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 ไปแล้วครับโอ้ยิงไม่โดนสักนัดเลยครับโดนโดนนิดนึงนะครับจังหวะนี้เขาไปชาร์จแล้วครับโอ้โหล้มหนึ่งตัวนะครับผมจังจังหวะนี้ โอเคครับ เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังเพื่อนเพื่อนเพื่อน โอ้โหข้างหลังโอเคไม่เป็นไรนะครับ โอ้โห คือผมกะว่ามันจะมาแบบเกมไวนะครับแบบ สี่ศูนย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็เรียบร้อยแล้ว Desert หน่อยแล้วกัน โอเคนะครับ โอ้เล่น Desert รู้สึกหวั่นเลยนะครับ โอเค ผมซื้อเป็นหมวกก็แล้วกันเวลาโดนหัวจะได้ไม่ตาย เพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อเกราะนั่นเอง นะครับ แต่ก็อาจจะโดนกดตัวตายอะไรมานี้ ระยะไกลผมจะนั่งเป็นนั่งยิงนะครับระยะใกล้ผมจะยืนยิง หรือเปล่า ยังไงดีไม่รู้ จะเดินเอานะ มาละ ฮึบ นั่นไงเห็นแล้ว นี่นี่นี่ โอ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจ็บจังเลยเจ็บจังเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยทำไมมัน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 แบบมันใจเย็น ไม่ตายวะ โอ๊ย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 โดนยิงโอ๊ย เจ็บเลยเลยทีเดียว เจ็บกันเลยทีเดียวนะครับ ผมเมื่อกี้มันขึ้นแดงๆแล้วเพื่อนใจเย็นโอ้โห ตอนนี้ครับเหลือผมคนเดียวนะครับ เพื่อนใจเย็น โอ้ผมว่ามันต้องลงว่ะโอ้โหเพื่อนเร็วๆวิ่งมา เกือบตาย ชิปแล้วเพื่อนไปวิ่งวิ่งด่วนเพื่อนวิ่งวิ่งเอาวิ่งวิ่งบ้อง วิ่งวิ่งเร็วๆวิ่งเลยด่วนวิ่งด่วน วิ่ง วิ่งเพื่อน เอาตายแล้วนะเราตายตายเอาตาย จะตายแล้ว เพื่อนใจตายแล้วนะ ผมว่าอุ๊ย ผมว่าแพ้ว่ะเฮ้ย เฮ้ย หนีหนีหนี เข้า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 ตรงนี้เข้าตรงนี้เข้าตรงนี้โอเคเพื่อน สายตุ๋ยสายตุ๋ย สายตุ๋ยชอบสิ่งนี้สายตุ๋ยชอบสิ่งนี้ สายตุ๋ยเอ้ย โอ้โหสวงไม่ใช่ละสองควงครับ แล้วก็ เกาะไอวอล แล้วก็หมวกครับ โอเค ซ้อมหน่อยละกัน ฮึบ ฮึบโอ เคนะครับ เต็ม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  อุ้ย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  อุ้ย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  เอาเพื่อนตายอีกแล้วเพื่อนล้มโอ้โหจบแล้วชีวิต ยิงล่อนิดนึง มันมาว่ะมาว่ะ มาว่ะมาว่ะ เฮ้ยหา มาแล้ว มันมาแล้ว ไม่ต้องส่งตั้งไอ้วอลหรอกมันมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ซองซองควงทะลุหำ โคตรสุดยอดเลย ซองควงแทงหำโอ้ยบัคโคตรฮาเลยเลยเนี่ย เรียบร้อยครับ คนเดียวเพื่อนสู้ๆโอ้โห ไม่น่าจะพลิกได้แล้วนะเพราะเขาโหดมากนะครับ ด่านนี้ผมเลือกเป็น เอ็กซ์ แปด แล้วกันโมโหแล้ว แล้วก็ไอวอลสามลูกนะครับแล้วก็เกาะแล้วก็ ระเบิดเตรียมให้พร้อมครับโอเค ผมเล่นเป็น เอ็กซ์ แปด เลยผมไม่ได้เล่นระยะใกล้แล้ว ผมจะตุ๋ยระยะไกลนะครับ โอ้โห โอเคครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คือมันก็ไม่ได้เกมไวไงแสดงว่ามันตึงมาก มีตัวหนึ่งมาตรงนี้ เฮ้ยยังไงมีข้างบนอีก อืม อืม นั่นไงข้างบนเออไม่ใช่น้ำเพื่อนเรา วิ่งออกมาห่างๆเฮ้ย อะไรอะโดนยิงแป๊บนึงยังไม่รู้เลยโดนยิงจากไหน ข้างบนใช่ปะ ข้างบนใช่ไหม ตรงไหนวะ ตั้งไอวอลลอย เย็นนะครับพี่ใจเย็น ตึดึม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 ไม่ใช่แล้วไปแล้ว ซ้ำซ้ำซ้ำเข้าไป โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมได้คิวด้วยเหรอเมื่อกี้ เอ้าเฉย เฉยเลยเฉยโอ้ย เอาชนะแล้วครับโอ้โห โคตรตึงอ่ะผมกลัวมาก เอ๊ะ <laughs> โอเคครับมา คราวนี้ผมจะเลือกเล่นเป็นซองควงก็แล้วกันนะครับแล้วก็เป็นเกาะสามนะครับแล้วก็เล่นไอวอลอีกหนึ่งลูกแล้วก็เป็นระเบิดอีกหนึ่งลูกนะครับโอเค ได้อยู่ เอ่อคราวนี้เราทุ่มเทมากถ้าเราไม่ชนะก็แพ้ไปเลยอ่ะเพราะว่า เหลือตาเดียวนะ ผมจะเฝ้ารอไว้อยู่ตรงนี้ก็แล้วกันเอาเห็ดหน่อยโอเค นั่นไงมาแล้ว อือหือแตกหมด เพื่อนผมโอ้โห ต้องไปช่วยเพื่อนแล้ว โอ้ย ตกใจ โอ้ยยิงจากนี่ หัว หัวแตก หัวแตก อุ้ย มีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นอีก ตายตาย ตายสาตายสา ตายซะตายซะแค่นั้น นั่นไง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 เต็มเลยไต้วอ ทำอะไรโอเคครับเหลือตาเดียวตาตัดสิน โอ้โหล่วง <laughs> ล่วงอย่างก็เป็นเกาะแล้วก็เป็นระเบิดควันแล้วก็เห็ดเห็ด แล้วก็จากนี้ก็เอ่ออันนี้อีกอ่ะฮะ ซื้อมาให้หมดครับเอาตังค์ให้หมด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  โอ้โห ซื้อรัว ดูดิโอ้โหคือคือถ้าเกาะพังก็ให้มันรู้ไปอ่ะอืมเอางั้นเลย เกาะพังก็ให้มันรู้ไป โอ้ยเต็มเลย โอ้ยแหลกจัด อุ้ยแหลก เฮ้ย เพื่อนอย่าเพิ่งใจเย็นแหลกอยู่ เฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งตายไม่เอา ไม่อยากแพ้ เฮ้ย ตายแล้ว ล้ม ซ้ำซ้ำ อ่ะซ้ำซ้ำ เพื่อนอยู่ไหน อยู่นั่นไงนั่น นั่นไม่กลัวไม่กลัวเว้ย เอาสองลุมหนึ่ง วิ่งเลยละกัน ชาร์จเลย ชาร์จแล้ว เอ้าชนะอ้าวทุกคนชนะแล้ว เตียวเตียวเตียว เตียว เตียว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  นี่นี่ ตุ่ม วู้ฮู้โอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบายบาย